สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่คุยโขมงท่องถิ่นไทยนะครับสตางค์อยู่แถวแถวซอยเจริญกรุง 91 แยก1ครับกับร้านอาหารที่มีคนเล่าลือกันว่าร้านนี้นะครับมีอาหารตุ๋นชั้นยอดเลยละครับวันนี้สตางค์จะพาคุณผู้ชมมาพบกับพ่อครัวยอดนักตุ๋นแต่ไม่มีคำว่าต้มนะครับวันนี้เราไปพบกับเรื่องราวเด็ดๆมันๆของลุงเถื่อนกันครับ ร้านพ่อครัวเถื่อนยอดนักตุ๋นหลายคนคงคุ้นๆเพราะว่าเปิดขายมานานนมและเป็นที่นิยมและขึ้นชื่อเรื่องเมนูตุ๋นสารพัดทางร้านนั้นได้จัดไว้เสิร์ฟส่งให้แก่ลูกค้าบางรายนั้นเป็นลูกค้าขาประจำมากว่า30 ปีแล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับทางร้านนะครับไม่ได้มีแค่อาหารตุ๋นอย่างเดียวนะครับแต่จะมีอาหารประเภทตามสั่งไม่ว่าจะเป็นผัดหรือว่าเป็นทอด คุณลุงปรุงอยู่หน้าเตาด้วยตัวเองเลยล่ะครับสตังค์ได้คุยกับคุณลุงพอจะสืบความตามเรื่องได้ว่าในสมัยก่อนตอนยังเป็นหนุ่มนั้นคุณลุงมีอาชีพเป็นโชเฟอร์ขับรถบรรทุกสนุกไปกับทุกเส้นทางของเมืองไทยเจอร้านอาหารอร่อยที่ไหนก็แวะชิมที่นั่นด้วยความที่เป็นนักชิมตัวยงพอมาเปิดร้านขายอาหารเองก็ยังคงติดใจในรสชาติเมนูตุ๋นจากร้านอาหารต่างๆที่เคยได้ชิมคุณลุงจึงได้นำเมนูเด็ดๆจากแต่ละร้านมาดัดแปลงผสมฝีมือการปรุงในแบบฉบับของตัวเองที่ไม่ได้ไปร่ำเรียนวิชาทำอาหารมาจากไหนจึงขนานนามตัวเองว่าพ่อครัวเถื่อนส่วนคำว่ายอดนักตุ๋นนั้นก็เพราะว่าทางร้านจะโดดเด่นเมนูตุ๋นมีมากมายก่ายกองเรียกได้ว่าทั่วฟ้าเมืองไทยมีเมนูตุ๋นอะไรมาร้านนี้ร้านเดียวได้กินครบเลยล่ะครับ 1 2 3 4 5 6คุณผู้ชมครับบริเวณนี้นะครับจะมีหม้อตุ๋นอยู่ประมาณ6หม้อนะครับ ร้อนๆเลยต้องเอาผ้าจับ กำลังเดือดระอุนะครับพร้อมที่จะ เสิร์ฟส่งไปสู่โต๊ะลูกค้าแล้วละครับและทางร้านมีหม้อตุ๋นทั้งหมดครับคุณผู้ชมครับ10หม้อ สมัยก่อนยังไม่พอนะครับคุณผู้ชมยิ่งในยุคเศรษฐกิจดีๆคุณลุงจะมีเมนูตุ๋นถึง31เมนูปัจจุบันนั้นตัดเหลือเพียงแค่16เมนูร้านนี้ถ้าเกิดว่าไม่เจ๋งจริงก็อยู่ไม่ได้คุณลุงบอกว่าลูกค้ามักจะบอกต่อกันไปปากต่อปากสิ่งหนึ่งที่สตางค์เห็นว่าร้านนี้คัดสรรมากก็คือเรื่องของวัตถุดิบแต่ละอย่างแต่ละชนิดคัดสรรแต่ของดีๆดูๆไปแล้วขายไปก็ไม่ได้มีกำไรอะไรมากมายนักแต่ว่าคุณลุงนั้นมีความสุขมากที่ได้ลงมือทำต่างหากล่ะครับ
ก็มีความสุขนะ เพราะว่าถ้าเผื่อเราไม่ทำ ป่านนี้คงจะเดินไม่ได้ละ
คือถ้าไม่ทำเป็นพ่อครัวเนี่ยอาจจะเดินไม่ไหวแล้วเพราะว่าอายุอานามเยอะแต่ว่าการที่ได้ออกแรงอยู่เนี่ยมันทำให้คุณลุงยังแข็งแรงอยู่
ใช่ถูกต้อง
และที่สำคัญคุณลุงบอกสตังค์ว่าถ้าไม่มีความสุขก็ไม่ทำ
ใช่
ที่ทำนี่เพราะมีความสุข
ใช่ถูกต้อง
บางครั้งความสุขของคนเราก็ไม่จำเป็นต้องหันหน้าไปเอามาจากที่วัดคุณลุงหันหน้าเข้าหาเตาแล้วลงแรงเอากำลังไปใส่ปรุงเมนูต่างๆเสิร์ฟส่งให้ด้วยหัวใจถึงแม้จะแก่ก็ยังมีไฟยังพอจะสู้ไหวใช่ไหมล่ะครับคุณลุง คุณผู้ชมครับกว่าที่พ่อครัวนะครับจะเสร็จสิ้นภารกิจในการเสิร์ฟส่งเมนูมื้อเที่ยงให้แก่ลูกค้าก็เล่นเอาเสียเหนื่อยเลยคุณผู้ชมครับร้านนี้แค่น้ำปลาพริกธรรมดายังมีคนมาขอซื้อไปกินกับข้าวเปล่าก็เพราะว่าอร่อยไม่ธรรมดานั่นเองตอนนี้สตางค์ขอละเลงช้อนตักซดเมนูตุ๋นเต็มไปหมดแบบนี้เรียกว่าอร่อยยกซดจริงๆครับกับเมนูที่ทางร้านแนะนำมีเยื่อไผ่ตุ๋นหอยเป๋าฮื้อมะระตุ๋นซี่โครงหมูเนื้อเป็ดตุ๋นฟักมะนาวดองใส่ซิมตุ๋นซี่โครงหมูและตุ๋นซุปเนื้ออร่อยเหลือเฟือเลือกได้เมนูตุ๋นแต่ละอย่างก็ต่างกันไปในแต่ละรสชาติมีครบหมดทั้งเปรี้ยวเค็มหวานมันและที่สำคัญเสิร์ฟส่งกันแบบร้อนๆอย่างนี้ก็ยิ่งน่าซดกันเลยล่ะครับคุณผู้ชมมาที่ร้านมาเจอลุงเถื่อนแล้วถามลุงเถื่อนได้ว่าของแท้ของจริงของพ่อครัวเถื่อนคือมีแต่
ตุ๋นอย่างเดียว
ไม่มีต้มครับ
ไม่มีต้ม
<laughs>